เออ
บรรยากาศต่างจังหวัด
จังหวะเห็นโกว่างๆยิงโลดแล้ว
มันจะใส่พูดแต่ว่าไม่เป็นเตะบอลตรงนี้
เอารถรถจะเฝ้า ไว้รถไปก่อน เออผู้ใดบ่ได้เป็นแชมป์นี่หาโดนได้เอาวันนี้
ดูดิเอา
ผู้ใดบ่ได้เป็นแชมป์ แต่ก็เอาเกือบออกเพื่อมาหันกันมัน คุณแม้ตัวโปนแบบตัวคุณมันจะเวลายิงมันจะไม่เข้าไงมันขวาง
เล่นอันนี้เหรอเล่นสุ่ม นี่แต่ก่อยแม่เดียว ไม่ไม่รู้นะ ปุ๊บปุ๊บที่ตรงนี้ให้ผู้ถามหน่อยนาทีเลย
เอาคือพวกใช่แบบว่า ลูกเจ้าบาทเจ้ลูกนี่ ลูกสิบสองบาทโอ้ยคนข้างเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยวันขอไปตั้งนะ ตัวคุณก็ยิงแม่นอยู่นะ ปกติยิงแม่นอยู่นะตัวคุณ จังหวะได้ยิงเลยไม่ต้องสนใจ ยิงเลยอย่างเดียว
ต้องหายแล้วต้องหายแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้แม่งแบบ
มึงสมุนมากูจะเป็นลิโอเนลเมส
ไปดูแปลงผัก นี่ หญ้าเริ่มขึ้นนะคะ แปลงผัก คะน้าตะไคร้มีหมด
กันไว้
เอ๊ะเปิด อุ้ยแค่โดน เนี่ยเนี่ยดูให้
เฮ้ยเฮ้ย กันไว้กันไว้บังกูไว้ ตรงมานั่นละ แต่งก่อนอุ้ยว่าติดตามมันเหรอ
มาเลย
ดูโกดิ
ไปแล้วไปออก ไปแล้วไม่ต้อง
ตัวคุณติดเต้าแรกนี่แหละถึงมาเออติดเต้าแรกไว้อีกครับ
ปัดโยกอะกากาลูกเนี้ย
นี่
เฮ้ย
บอกติดเต้าแรกติดเต้าแรกเขาใจ
เฮ้ยไม่โดนนะไม่โดนไม่ได้ ไม่ได้บ่สองจังหวะ
ไป
ไม่ได้
พี่ไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกส เอ้ยเขากูเขากู
โอ้ยว่าเปิดเมื่อไหร่มา
อุ้ยเวลาโกโรงเรียนมาเด่นนะ
การไว้
เนี่ยเวลาโกหนูโรงเรียนมาเด่นนะเนี่ย
เรียบร้อยโอ้นี่แหม่ส้มแต่ว่ายี่ไม่ส้ม
ยิง
เฮ้ยเอออะไรไว้
มา
เออย้อน
<laughs> เข้าไปแล้วหนึ่ง
มาสิเออกูก็อยู่กันไหนเนาะ
ว่าผู้ถ่ายโดยมันพลิกเกมปิดเกมเหมือน
เอาให้ชนะนะ พอเขาบอกที่แม่อีกแล้ว ปั่นกุ้งโค้งลูกนี้ เฮ้ย เยอะถอดเสื้อพ่อว่ะ ห่อนตรงเนี้ย ไม่ต้องห่อนเนี่ย
ว่าโต๊ะแคมไรสมัยไอเดียทองก้นนี่ไหมไม่น้อยนี่ไหม ไรสมัยเราเล่น
นกกระจิบทำรังนะคะ กกไข่
เออเดี๋ยวมันตกใจ
ไปแล้วมันบินไปแล้ว
นี่ไงมันก็อยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้คนมาก